โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กับเว็บ ambthai นะทุกคน วันนี้เราจะมาหมุนสล็อตกันนะครับกับทุนที่ 1,600 นะทุกคน bet ที่ 25 นะทุกคน เราจะหมุน auto ยาวๆไปเลยนะครับผม ด้วยความสนุกความบันเทิงนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้มาดิ 1,000 ทุกคน 1,000 ตังค์เราเรือ 1,000 นะทุกคน ยาวๆไปครับผม โอ้โหทุกคน ไอ้เหี้ยมาว่า700ยังไม่พอทุกคน นี่เขา free spin มาอีก มาดิ5 free spin 5 ครั้งทุกคน มาทุกคน มาที่ตัว Q ได้มาที่450ทุกคน ยาวๆเลยครับผม โอ้โหตัว K ไม่ได้ ตัว Q มาแล้วทุกคน มาดิ ตอนนี้ free spin ที่655ทุกคน Free spin รอบนี้เราได้655ทุกคน โอ้โหต่อเลยดีกว่าทุกคน ยาวๆไปครับผม มาแล้วทุกคนโอเคเราพอตอนนี้นะทุกคนเราได้กำไร700นะครับทุกคน